สวัสดีครับ โหระพาสวยๆงามๆนะครับเด้อพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆเบิ่งแน่โอ้ยงามคักงามแน่ หลายคนนะครับ ถามเขามา ใส่อีหยังคืองามแท้คือเขียวแท้ท่าน ได้รับคำชมจากลูกค้าหลายท่านนะครับ เพราะว่าไปย่ำไปส่งลูกค้าลูกค้าบอกว่าผักเขางามนะครับ แต่อื่นอาจจะมีใบเหลือง เป็นล่าจังหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมสิบอกว่าผมใส่หยังนะครับ นี่นะครับตัวแรก นี่เหลือตะกอง ใส่ไปแล้ว ชุดที่สองชุดที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวตะกองนี่ สั่งมาใหม่แล้ว นี่ครับบวกกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้พ่อได้แกะกล่องอยู่ พ่อได้แกะกล่องผักก็งามมาสิว่าสำหรับโบแมนเนี่ยอันนี้ชุดสองชุดสามแล้ว อันนี้ชุดแรกครับนี่ใส่หมดแล้วนี่ Line07นี่ ชุดแรกหมดไปแล้ว นะครับ อันนี้ชุดสองแล้วครับผม นี่ บ่ทันได้แกะกล่องเลยเพิ่งสั่งมา บวกกับนี่ด้วยครับด้วยนี่ บลูมีโน่นะครับ ก็ใส่แล้วผักงามเลย ใหญ่ไว้ไหมครับ แตกยอดหลาย เดี๋ยวผมให้เบื้องต้นอื่น แตกยอดหลายขึ้นก็เก้าผักแข็งแรงนะครับ แม่งกับบ่ค่อยเข้ามารบกวน เพราะว่าผักแข็งแรงกับแม่งมันบ่ค่อยมักนะครับ แต่ตัดเร็วนะครับ ข้าวเดียวก็ได้ตัดแล้ว นะครับ นี่แต่ใบงามๆนะครับ สังเกตรถ ใส่กับโหระพากับบักพริกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งบักพริก นี่นะครับบักพริก ก้อนใส่ นะครับ ดอกบ่ค่อยมี <laughs> เดี๋ยวนี้ดอกดกนะ แล้วก็ใบเหลืองหงิกงอด้วยครับด้วยบักพริกนี่ ใส่แล้วเบิ่งอรดโอ้โถ ดก เขียวปื้อเลย เบิ่งหน่วยอรด ใส่กับบักพริกก็ได้ผล นี่นะครับบักพริก ใส่แล้วดก ติดหน่วยดีนะครับ ใบก็เขียวบ่เหลือง แล้วก็บ่หงิกงอคือเก่านะครับ บักพริกนี่ ของแท้เลย ต้นนี้แห้งดก บลูมีโน่กับไล่นะครับ เด้อไล่07แนะนำเลย ผักงามผัก สวยดีนะครับ